สุดไปเลยเท่านั้นเอง
ครับ
นอกจากกรุงเทพนอกจาก มาจากไหนครับ เชียงใหม่ ไต้หวัน You from ไต้หวันเหรอ You come to พัทยา to see my show เหรอ Only เหรอ You sure นะ ไม่ใช่ tomorrow you go to boxing นะ ไม่เอานะ
<laughs> ค่ายไหนวะเนี่ย
ฮะ มาวันเกิด
วันเกิด
มาวันเกิดเหรอ จริงเหรอ โอ้ ขอบคุณครับขอบ
อะไรฮะ
อ๋อ โอเค ผมเจอคุณที่วันเกิดใช่ไหม
อ่าอ่า
อ๋อ สบายดีนะครับ สบายดีนะครับ อ๋อ ดีใจที่ได้เจอนะครับ มาจากไต้หวันเลยเหรอครับ เป็นไงครับ ผิดหวังแค่ไหนครับ กับการได้เจอกันครั้งนี้นะครับ เป็นไงฮะ คอนเสิร์ตไทย late late นะครับ
ฝนมันตก
คอนเสิร์ตไทย late มากนะฮะ ใช่ ขอโทษแทนคนไทยด้วยนะครับ 15 นาที is มารยาทนะครับ
ครับ
I know it's bad อะ but it happen too often อะ
เออ
อ่ะไต้หวัน โอ้นี่หลุดไปไกลจากคำประโยคคำถามว่า จังหวัดไหนมาก ๆ เลยนะครับ
อ่า
ตรงนี้แหละครับ เกาหลี ฮะ จริงเหรอครับ มาจากเกาหลี เกาหลีค่ะ หรือเกาหลีเหนือ เมื่อกี้คุณตอบว่า You from the South ใช่ไหม South Korea ใช่ไหม ใกล้เชียงใหม่
อ้าว
เกาหลี
เกาหลีอะไรวะเนี่ย
ที่ใต้เชียงใหม่
ฮะ
เกาหลีอะไรอ่ะ มาจากเกาหลีจริง ๆ แล้วเจ้าตัวเขายังไม่เดือดร้อนในการพิสูจน์ตัวเองเลยว่าเขาคือเกาหลีจริง ๆ แล้วด้านหลังล่ะฮะ ด้านหลัง ตายไปแล้วด้านหลัง
เอออย่า
ด้านหลังคือ ฮะ You from Russia?
โอ้ยรัสเซีย
Ooh,
รัสเซียแล้ว
I cannot speak Russia เลย Can you teach me some word of Russia, especially about bad word อ่ะ I wanna know about bad word in Russia. ฮะ <laughs> I can speak นะ when I on stage นะ but I like to speak with you นะ โอเคไหม โอเค And how to say I love you อ่ะ
บื้อ
ฮะ ฮะ ยัก
อย่า
ยัก you too ยัก you too.
อย่า
<laughs> Hope you have a great time in Thailand นะ โอเคไหม Welcome to พัทยานะ We have a lot of things นะ <laughs> Think good and think bad นะ โอเคนะ Hope you enjoy. Tomorrow you go boxing ไหม
บอก
เนาะ Tomorrow you go breakfast ใช่ไหม Hope you enjoy the show เอ้านี่คนไทยนี่หว่าลืมไป
เออ